ครับทุกคนครับ อันนี้ก็สับปะรดนะครับกำลัง ออกหัวนะครับ ออกหัวใหม่นะครับทุกท่าน นี่ครับ มีหลายต้นนะครับ ถ้าออกพร้อมกันหมด เยอะแน่ๆ นี่ครับแต่ละหัวนะครับ นี่ครับแต่ละต้นก็หัวมันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับข้างหลังก็โหเยอะมากนะครับ หัวนี้หัวใหญ่มากนะครับ เพราะต้นมันใหญ่นะครับ กอนี้กอใหญ่นะครับ จะมอมมาด้วย นี่ครับ ก็หลายต้นเลยนะครับ